อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ไหนเซิร์ฟเวอร์ Minecraft Server Mod หนึ่งจุดสองจุดห้า นะครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีลงกันว่ามันติดตั้งกันยังไง ก็หลายๆคนก็เขาติดตั้งกันไม่ได้ ก็วันนี้ก็จะสอนวิธีติดตั้งนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็ขั้นแรกเลยไปที่หน้าเว็บของ mc-nai ก่อนนะครับ อ่าเปิดที่ Google เลยครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู จุด เอ็ม ซี ขีด เอ็น เอ ไอ ดอท ที เค แล้วก็ enter ไปครับ อ่า
มีแต่คนเข้ามาบอกลาฉัน
แล้วทีนี้ เดี๋ยวปิดเพลงก่อน อ่า ปิดเพลงละ แล้วทีนี้ก็คลิกที่ดาวน์โหลดครับ ทีนี้คลิกดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ก็ขึ้นมา ก็โหลดลิงก์ไหนก็ได้ครับ หนึ่ง สอง แล้วก็กดดาวน์โหลดไปอย่างนี้นะ แล้วก็มันจะถามว่าเซฟที่ไหน อ่า เซฟหน้าเดสก์ท็อป คุณก็กดเซฟไป เซฟที่ไหนก็ได้อะว่าที่แต่ว่าคุณจำได้อะว่ามันลงไปที่ไหน อ่า พอกดเซฟไปปุ๊บ แล้วมันก็จะดาวน์โหลดทันที ผมไม่ดาวน์โหลดให้ดูนะ เพราะผมมีละ พอดาวน์โหลดอะไรเสร็จก็จะได้แบบนี้มาทันทีครับ นี่ครับตัวเกม นี่นะ อ่า พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ คุณก็ดับเบิลคลิก อ่า กด run ทีนี้มันก็จะขึ้นมาแล้วฮะ ขึ้นมาแล้วว่า เอ่อ กดขั้นแรกก็ไอ้นี่เลย กด install ห้ามแก้ไขใดๆทั้งสิ้น คุณก็กด install ไปเลย ก่อนที่คุณจะกด install คุณ copy ตัวนี้ไว้ก่อน เนี่ย เดี๋ยวมันจะได้ใช้ อ่ะ copy นะ กด copy ไปปุ๊บเนี่ย copy copy ตรงเนี้ย อ่ะ แล้วก็กด install ครับ พอมัน in รอมัน install สักครู่หนึ่ง มันกำลังแตกไฟล์กำลังลงให้อยู่ อ้าว ลงลงลง อ่า พอกด install เสร็จอะไรเสร็จ หน้าเว็บปิดไปครับ อ่า แล้วทีนี้ไอ้ที่คุณ copy มาเมื่อตะกี้ คุณเอามาวางตรงนี้ นี่ เอามาวางตรงนี้ อ่า นะ ลากให้มันเป็นแท็บสีน้ำเงินก่อน อ่า พอสีน้ำเงินคุณกด Ctrl V นะ คือวางอ่ะ อ่า Ctrl V ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไอ้ส่วนตรงเนี้ยทุกเครื่องอ่ะจะเหมือนกันหมด แต่ไอ้ตรงเนี้ยคุณอย่าลืมนะ อันนี้คือชื่อของคอมพิวเตอร์ของคุณ คือมันจะเปลี่ยนตามชื่อคอมพิวเตอร์ของผม ของคุณ เออ ไม่ใช่ของผม อันนี้มันเป็นคอมพิวเตอร์ของผม มันชื่ออันนี้ มันก็เป็นแบบนี้ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ของใคร มันก็เปลี่ยนชื่อไปตามนั้น คือเราก๊อปมาจากตัวนู้นแล้ว แล้วก็กดวาง แล้วก็กด Open ไป แล้วมันก็จะถามว่าคุณได้ทำการติดตั้งตัวเกมไว้ที่ Drive C User Mix อยู่ใน App Data แล้วก็เข้าไปที่ roaming roaming แล้วก็ dot minecraft อ่านรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท mc-nai ดอท ที เค อ่ะ คุณก็กดโอเคไป ทีนี้ตัวเกมมันก็ขึ้นมา ขึ้นมาปุ๊บ อ่ะ บางคนมันก็จะมีหลอดโหลดสีเขียวอย่างนี้นะ บางคนอ่ะ มันก็จะมีหลอดโหลดสีเขียวขึ้นมา บางคนก็จะไม่มี คนที่มันไม่มีก็แสดงว่าเขาเคยติดตั้งครั้งหนึ่งแล้ว อ่ะ และทีนี้ก็ใส่ชื่อตัวละครของท่าน อ่า ใส่เข้าไป N A I ศูนย์หนึ่ง อ่า เป็นไหนศูนย์หนึ่ง อ่า คุณก็กด play พอกด play เสร็จ มันทีนี้มันก็ล็อกอินเข้า ไอ ดี แท้ไปละ แล้วทีนี้คุณก็มันกด play play อีกครั้งหนึ่งคือมันจะเป็น player offline คุณก็กด play อีกไป อ่า ทีนี้มันก็จะโหลดเวอร์ชันมา รอมัน รอมันโหลดเวอร์ชันอีกทีหนึ่ง พอมันโหลดเวอร์ชัน มันโหลดเวอร์ชันเสร็จ ทีนี้มันก็จะมาโหลดไอ้นี่แทนอีกทีหนึ่ง อ่า มาโหลดอะไร ระบบ mod นั่นแหละ ทีนี้มันก็รอ รอมันโหลดไป โหลดไป โหลดไป จนกว่ามันจะเต็มอ่ะ อ่า โหลด พอมันโหลดเสร็จนะ มันก็จะเด้งเข้าเกมทันที ปุ๊บ อย่างนี้ อ่า โอเค ถือว่าเป็นการติดตั้งตัวเกมเรียบร้อยแล้ว อ่า แล้วทีนี้ตัวเกมก็เริ่มทำงานละ ไอ้ตัวเนี้ยปิดไปก็ได้ ไม่ปิดก็ได้ แล้วแต่นะ ไอ้ตรงหน้าขาวๆเนี่ย ปิดก็ได้ ไม่ปิดก็ได้ อ่ะ ผมก็ อ่า ผมปิดไปแล้วกัน อ่า ทีนี้ก็เลิกเล่น หลายคน ก็เซิร์ฟเวอร์มีอยู่สองคน นะ ก็ลองเข้าไปดูก็ได้ นี่ กดคลิกเข้าไปก็ join in server ได้ ปกติเล่นคนเดียวก็เล่นได้ฮะ อ่ะ join in อ่ะ เห็นไหมฮะ ก็มี skin อะไรเหมือนเดิมนะ ถึงแม้มันจะเป็นตัวเกม หนึ่งจุดหกจุดสอง ก็ช่างเหอะ อ่ะ เข้ามาเสร็จปุ๊บก็ผมไม่ login แล้วกัน นะ ถ้า login เดี๋ยวก็ไปทั่วมั่วไปเรื่อยอะ ก็ mod มดมันก็มีเข้ามาชมมาดูแล้วกันครับ อ่า ทีนี้ออกเกมเล่นหลายคนเล่นได้ไหมไอ้เล่นคนเดียวเล่นได้ไหมก็คลิกไปสร้างโลกใหม่ ก็ปกติครับเหมือนเดิมฮะ ก็หมดแล้วครับ คงไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนติดตั้ง ก็อย่าไปแก้ไขอะไรมันนะ แล้วไอ้ตัวเนี้ยก็ติดตั้ง แล้วก็เวลาจะติดตั้งคุณก็ Copy หรือ Control C ก็ได้นะครับ อันตัวเนี้ยมันได้ใช้เวลามันติดตั้ง ตรงนู้นอะไอ้ตรงคุณเลือกที่ติดตั้งอ่ะ อ่า ถ้าดูไม่ทันก็กอ อย่าลืมฮะ ตรงนี้ คุณก๊อปด้วยแล้วกันครับ ก๊อปปี้ไปไว้ ถ้าใครจำที่ว่ามันไปตรงไหนได้ก็ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าใครดูไม่ทันก็ ก็เอาแล้วกัน เพราะว่าเราไม่ได้ดูทางออนไลน์ นี่เราดูเป็น YouTube ดูตอนไหนก็เหมือนเดิมฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ